ดูต่อนะครับ เออตัวเนี้ยเป็น Ka-Bar ek ห้าสิบ นะครับผม John EK Commando Knife นะครับผม ก็ประวัติของเขาเนี่ยออกแบบมีดสำหรับหน่วยรบพิเศษของ ยู เอส มาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม ก็จะเป็นชื่อก็เลยจะเป็นคอมมานโดมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนหน่วยรบพิเศษต่างๆ นี่ก็มีเยอะแล้วก็รวมไปถึง camping hunting outdoor แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายหรือเจ้าหน้าที่พิทักษ์กฎหมายนะครับ ก็ใบเนี่ยจะเป็นเหล็กกล้านะครับ ถ้าของแท้นะครับ เหล็กกล้า Cro-Van หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ แต่ตัวเนี้ยเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าของจีนเนี่ยเขาใช้เหล็กอะไรมาทำนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็น tactical นี่มันคมแล้วก็ใช้งานได้ผมก็ว่าโอเค ในราคาหลักพันต้นๆเนี่ยนะครับ เพราะของแท้นี่น่าจะมี เจ็ดถึงแปดพัน บาทเล่มนี้นะครับผม โอเค ด้ามโพลิเมอร์นะครับน็อตยึดสามตัวนะครับเอ่อออกแบบมาให้เอ่อกลมเรียวนะครับ กลมเรียวแล้วก็มีเล่นเว้าเล่นลายนะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกนะครับผม สวยงามนะครับ ผิวเขาก็จะเป็นผิวแบบโพลิเมอร์นะครับ <coughs> ก็จะมีสักๆให้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าไม่ลื่นนะครับ มันก็ยังลื่นอยู่ในระดับนึง เพราะมันเป็นโพลิเมอร์พลาสติก อ่าเคลือบไว้นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันนะครับผม โอเค ข้างนี้ก็จะเป็นเงาเงาตรงขอบคมนะครับ อ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ สวยงามแล้วนะครับผม คมแล้วนะครับผม พอเราถูกับหนังลื่นๆทั้งสองฝั่งแล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็ test ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลอง test ดูคมแล้วเราก็หยุดนะครับ ครับผม สีไม่หลุดนะครับวิธีนี้ แล้วก็เนียนๆลื่นๆนะครับ เฉือนเนียนๆลื่นๆขึ้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูซอง ซองเนี่ยจะเป็นซองโพลิเมอร์นะครับผม โพลิเมอร์แล้วก็ตรงหัวสายข้างบนเนี่ยจะเป็นพลาสติกไนลอนนะครับ แปะตีนตุ๊กแกไว้นะครับ อ่า Ka-Bar EK นะครับผม สวยงามนะครับ Copy from China นะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกก็คือแกะตรงนี้มันก็รูดออกมาแล้ว อาจจะไปแปะที่ vest หรือว่าแปะที่กระเป๋า หรือว่าจะไปพกยังไงแล้วแต่นะครับ ก็ไปแปลงเอาตามความถนัดนะครับ ครับผม ก็อันนี้ก็ห้อยเข็มขัดได้เลยนะครับ เข็มขัดไนลอนสายมันก็เออเหมือนเข็มขัดไนลอนสนามนะครับ แข็งๆเลยนะครับเนี่ย โอเค ลองใส่ดูนะครับ แข็งนะครับ อันนี้ผมมาแปะเพิ่มให้นะครับ มีดจะได้ไม่โดนหมุดนะครับผม หัวหมุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโฟมเทป เทปกาวนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะดังกรึบนะครับ สไตล์โพลิเมอร์นะครับ กรึบแล้วก็จะอ้าๆหน่อยก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นการหนีบกันไว้นะครับผม เสร็จเราก็ยึดแป๊กนะครับ แป๊กนี้ผมก็ใส่ฟองน้ำไปแล้วนะครับผม การมันกดแล้วก็กดทับแล้วก็ถูอย่างเงี้ยนะครับผม ก็พยายามดูแลให้นะครับ ซื้อมีดกับผมผมรับบริการรับมีดฟรีตลอดการใช้งานนะครับผม อ่า จะออกเป็นอย่างนี้สวยนะครับผม เป็นไงครับ เท่ๆเลยนะครับ Combat Tactical นะครับ E Ka-Bar อี เค จะโดยจอห์น อี เค นะครับ มีร่องระบายน้ำนะครับ มันก็จะระบายอากาศไปด้วย ตัวนี้ก็ผมก็ พอเวลาดึงแล้วก็นี่นะครับทำไว้สำหรับโป้งนะครับ พลิกได้สองฝั่งนะครับสำหรับปอกมันเนี่ยครับ ซองมันนะครับ อ่าครับผมแล้วแต่ความถนัดนะครับ ถ้าใครบอกว่าจะไปติดแล้วก็คว่ำลงเนี่ย ผมก็เสียวๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกดูเดือดแน่นตึ๊บอะไรมากนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ ก็พอปลดออกแต่มันมีไอ้แป๊กให้ มันก็น่าจะอยู่แล้วครับ พอออกปุ๊บก็รูดออกมาก็กระตุกใช้งานเลย